สวยแต่รูปจูบไม่หอมกลับชื่นชม ต้องตรอมตรมถึงรักแท้ แพ้กายา อันความรักจนหมดใจ ที่มอบให้ ยังไม่ได้แค่แสเสียวปรารถนา รูปไม่งามยามเสียใจ ชายเย็นชา ลั่งน้ำตาเพราะเสียรัก รัก สลาย
บนโลกใบนี้มีหลายอย่างที่คนเราคิดว่ามันยาก บางอย่างต้องใช้เวลาเรียนเป็นปี บางอย่างต้องฝึกซ้อมจนเหนื่อย แต่มีบางคนที่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ ราวกับมันเป็นเรื่องธรรมดา นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ และวันนี้เราจะพูดถึงเด็กสาวคนหนึ่ง ที่ทำให้คำว่าพรสวรรค์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอชื่อว่าน้องต้นข้าวค่ะ น้องต้นข้าวเด็กสาวจากกาญจนบุรี ที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางเสียงเพลง ไม่มีเวทีใหญ่ ไม่มีสตูดิโอหรู แต่มีหัวใจรักในเสียงดนตรีอย่างแท้จริง น้องไม่ใช่คนใต้ค่ะ แต่เธอได้หยิบยกเพลงใต้ขึ้นมาร้อง ด้วยความตั้งใจ และความชอบล้วนๆ ไม่มีใครคิดว่าเธอจะร้องได้สำเนียงชัดขนาดนั้น แต่พอเธอเริ่มร้อง เสียงนั้นกลับทำให้ทุกคนอึ้งทั้งงาน สำเนียงเป๊ะ อารมณ์ได้ และเต็มไปด้วยความรู้สึก เหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับภาษาใต้นั้นจริงๆ เธออาจไม่ได้อยู่ในค่ายเพลงใหญ่ แต่มีคนรอบตัวที่เห็นคุณค่าในตัวเธอ มีคนคอยแนะนำบ้างเป็นครั้งคราว และนั่น ก็เพียงพอสำหรับเด็กที่มีใจรักในสิ่งที่ทำ เพราะเมื่อใจมันพาไป สิ่งที่คนอื่นว่ายาก มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกครั้งที่น้องต้นข้าวขึ้นเวที เสียงของเธอไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่มันคือพลังของความเชื่อ พลังของคนที่อยากทำในสิ่งที่รักอย่างสุดหัวใจ วันนี้ เราไม่ได้จะมาดูแค่การร้องเพลง แต่เราจะได้เห็นของจริง เห็นว่าพรสวรรค์กับความตั้งใจ เมื่อมันมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันสวยงามมากขนาดไหน นี่แหละค่ะ น้องต้นข้าว ของที่คนอื่นว่ายาก แต่น้องกลับทำมันได้ง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากจริงๆค่ะ
สวยแต่รูปจูบไม่หอมกลับชื่นชม ต้องตรอมตรมถึงรักแท้ แพ้กายา อันความรักจนหมดใจ ที่มอบให้ ยังไม่ได้แค่แสเสียวปรารถนา
สุดยอดจริงๆเลยค่ะน้องต้นข้าว โอ้โห ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายถึงความสามารถของน้องต้นข้าว น้องเป็นคนที่เกิดมาแล้วเพื่อสิ่งนี้ค่ะ น้องเกิดมาเพื่อดนตรีเพื่อเสียงเพลงโดยเฉพาะ หลายๆเพลงอะทุกคนเป็นอะไรที่หลายๆคนบอกว่ายาก แต่น้องต้นข้าวทำให้เห็นเลยว่า มันไม่ได้ยากเกินความพยายามของคน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าน้องต้นข้าวเป็นคนจากที่ไหน อย่างในงานเนี่ยในงานของ คุณเอสุภชัยเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่เคยรู้จักน้องต้นข้าวและโดนน้องต้นข้าวตกจากที่งานนั้นเนาะก็จะคิดว่าน้องต้นข้าวน่าจะเป็นแบบเด็กใต้หรือไม่ก็ลูกครึ่งแน่ๆเลย เพราะว่าน้องร้องเพลงใต้ได้เหมือนคนใต้เลย คนใต้หลายๆคนนะคะยังร้องแบบสำเนียงแบบน้องยังไม่ได้นะคะ คือเมื่อไหร่ที่เป็นภาษาดนตรีน้องจะทำมันได้ดีด้วยไม่ได้ได้แบบธรรมดาได้ดีด้วย ซึ่งนะคะนักร้องหลายๆคนถึงแม้ว่าจะร้องเพลงดีร้องเพลงเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาถิ่นของตัวเองอ่ะอย่างคนอีสานนะคะไปร้องเพลงเหนือหรือร้องเพลงใต้เนี่ยมันก็จะแบบ สำเนียงมันก็จะไม่ค่อยเป๊ะสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าไม่เคยพูดมาก่อน หรือว่าอาจจะแบบ ไม่ได้ฝึกมานานๆ แต่น้องต้นข้าวคือทุกคนน้องทำให้แบบทึ่งอ่ะ อย่างก่อนหน้านี้น้องร้องเพลงน้ำตาโนราหรือเปล่าใช่ไหมน้องก็ว่าร้องดีแล้วนะ แต่เพลงนั้นน่ะคือเป็นสำเนียงใต้แบบยังนิดๆหน่อยๆทุกคนยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งยังเป็นใต้แบบกลางๆแต่ว่าเพลงเนี่ยที่ไปร้องโชว์ในงานของคุณเอสุภชัยอ่ะคือบอกได้เลยว่าที่น้องร้องมานี่คือภาษาใต้ล้วนๆทุกคนคิดดูว่าทำนองทุกอย่างเป๊ะสำเนียงเป๊ะแล้วยังเพราะอีกนี่สิคือเป๊ะไม่เท่าไหร่แต่เป๊ะด้วยเพราะด้วยโอ้โห บอกได้เลยว่าในงานนี่คือทึ่งกันมากๆแล้วก็ประทับใจเชื่อว่าน้องนะคะก็ตกเอาแบบว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC ชาวปากใต้ไปเยอะมากขึ้นอีกจากที่คนใต้รักน้องต้นข้าวเยอะมากๆนะคะแล้วก็รอน้องแบบว่าไปทัวร์คอนเสิร์ต ปักใต้อยู่ แต่งานนี้เชื่อว่าเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลาม และก็ภาคอื่นๆกำลังรอให้น้องต้นข้าวไปร้องเพลงภาษาถิ่นของพวกเขาให้ฟัง อย่างภาษาอีสานน้องก็ร้องแล้วเนาะประมาณ 2-3 เพลงหรือเปล่าก็หลายเพลงแล้วแหละ แต่ภาษาเหนือยังไม่ได้ยินเนาะหรือว่าน้องร้องแล้วฟ้าว่าฟ้ายังไม่ได้ยินเนาะและเชื่อค่ะว่าน้องก็ทำได้ เพราะว่าสำเนียงใต้น้องยังทำได้เป๊ะขนาดนี้ ดังนั้นภาษาเหนือก็ไม่ได้แบบยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย รอฟังนะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีเพลงสำเนียง ภาคเหนือ น้องน่าจะร้องให้ฟัง โอ้สุดยอดทึ่งมากๆ แล้วก็ประทับใจจริงๆเลยค่ะ หลายๆเพลงคือน้องต้นข้าวทำให้FC เนี่ยคือแปลกประหลาดใจค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสำเนียงแบบลูกทุ่งภาคกลางปกติทั่วไปอ่ะแน่นอนค่ะว่าน้องต้นข้าวร้องได้ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาถิ่นของน้องอ่ะ อย่างเพลงอีสานเนาะน้องก็ร้องได้ดีมากๆเลยหลายเพลง อย่างจื่อบอนี่ก็แบบชอบมากๆเลยค่ะแล้วเนี่ยภาษาใต้เนาะก็มาเป็นเพลงที่สองแล้วรอเต็มเพลง แต่น่าจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า มันไม่แน่ใจว่า อย่างเพลงที่น้องนำมาร้องอ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในแพ็กเกจที่น้องไปคุยมาหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่เราก็ถือว่าเป็นบุญหูแล้วค่ะที่ได้ฟัง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในแพ็กเกจที่น้องไปคุยเรื่องลิขสิทธิ์มา เราก็อาจจะได้ฟังเต็มเพลงก็ได้ค่ะ ร่อยจังฮู้ <laughs> เก่งจริงๆอะเด็กคนนี้ ร้องเพลงอะไรก็อร่อยไปหมดเลย คือคำว่าร้อยจังฮู้ของภาษาใต้ไม่ใช่แค่พูดถึงอาหารการกินอย่างเดียวนะคะ พูดถึง อย่างการกระทำสิ่งที่เขาทำถ้าเกิดว่าทำได้ดีทำแบบได้เยี่ยม เขาก็สามารถพูดได้เหมือนกันค่ะว่าแบบโอ้โหแบบร่อยคือฟังแล้วแบบร่อยอร่อย <laughs> ฟังแล้วแบบมันเพราะอ่ะคือฟังแล้วโอเค ฟังแล้วดียอดเยี่ยมมากๆ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดยังไงก็ท้วงติงมาได้นะคะ โอ้แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าประทับใจมาก เด็กคนนี้เกิดมาคู่กับแผ่นเสียงจริงๆ อยากจะถามแม่ไอซ์นะคะ อยากจะถามพ่อกอล์ฟแล้วก็ย่านีตอนที่น้องคลอดมาเนี่ยคือกอดแผ่นเสียงมาด้วยหรือเปล่าคะได้แบบว่าตอนที่น้องร้องอ่ะได้เห็นในปากใต้ลิ้นของน้องหรือเปล่าว่ามีแผ่นเสียงแบบแผ่นเล็กๆมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่าน้องจะหยิบจะจับเพลงอะไรมาร้องก็แล้วแต่มันประทับใจแล้วก็เพราะไปซะทุกเพลงนะสิ เก่งจริงๆเลยลูก